Chervò เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรานำเข้ามานะคะจากต่างประเทศไม่ได้ผลิตในประเทศไทยแต่อย่างใดเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาซึ่งโด่งดังมากทางฝั่งยุโรปนะคะน้อง Chervò โด่งดังมากฝั่งยุโรปคือเขาใส่กันสะบัดแล้วต้องแจ้งก่อนว่าตั้งแต่แอนได้ของมาจับผ้าแล้วอ่ะก็ต้องยอมรับว่าผ้ามันไม่เหมือนแบรนด์อื่นจริงๆคือผ้าไม่เหมือนแบรนด์ไหนเลยแล้วมันก็เย็นมากด้วยนะคะเป็นตัวผ้าแล้วมันก็ยืดหยุ่นก็เลยงงตอนแรกยังไม่ได้อ่านประวัติเขาว่าแบบมันเป็นเทคโนโลยีอะไรยังไงยังไม่ได้อ่านประวัติเพียงแต่แค่รู้สึกว่าเขาใช้ผ้าดีจังเลยแล้วมันยืดหยุ่นจังแล้วมันเย็นจังอันเนี้ยคือสิ่งที่แอนรู้สึก นี่เอาความรู้สึกก่อนนะเราก็เลยไปนั่งค้นดูว่าทำไมว่าผ้ามันถึงเป็นอย่างนี้สรุปไปค้นเจอมาว่าเขาใช้เทคโนโลยีเยอะมากๆเป็น10 ตัวเลยนะคะในการผลิตเสื้อหรือกางเกงหรือกระโปรง1ชิ้นเขาผลิตกันแบบโหดมากเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างขออภัยที่ต้องอ่านนะคะเพราะว่าไม่สามารถจำได้จริงๆนะ Membrane Laminate Membrane Laminate เนี่ยเป็นชนิดพิเศษนะคะใช้กับเนื้อผ้าโครงสร้างตะเข็บ ใช้ membrane laminate ทั้งหมดนะคะทำให้เขาจะเรียกว่าเทคโนโลยี Aqua Block นะคะสามารถกันน้ำกันลมได้ เสื้อสามารถกันน้ำกันลมได้นะคะซึ่งถามว่าเสื้อกันน้ำได้ถึงขั้นแบบว่าใส่ลงจุ่มน้ำว่ายน้ำได้ขนาดนั้นไหมก็ไม่เนาะเพียงแต่ว่ากันน้ำได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็กันลมได้เป็นอย่างดีซึ่งเหมาะมากกับการออกรอบเขายังมีเกราะป้องกันต่อน้ำและคราบสกปรก ในขณะที่ทำให้ระบายอากาศได้ดีด้วยในขณะที่ระบายอากาศได้ดีนั้น งงไหมระบายอากาศได้ดีก็แสดงว่ามันต้องมีรูเยอะมันก็ไม่ควรจะปกป้องเขาเรียกว่าอะไรนะพวกคราบสกปรกใช่ไหมแต่อันนี้คือกันน้ำและคราบสกปรกด้วยและยังระบายอากาศได้ดีในเวลาเดียวกันสำหรับ Chervò นะคะมอบความสบายสูงสุดแม้ในอากาศร้อนจัด ช่วยให้ร่างกายเราแห้งแล้วก็เย็นนะคะอันนี้เป็นคุณสมบัติในการดูดซับและระเหยความชื้นได้รวดเร็วเขาใช้เทคโนโลยีหนึ่งที่ทำให้เสื้อผ้าเนี่ยสามารถดูดซับ และระเหยความชื้นได้เร็วเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่แล้วเหงื่อเราออกเนี่ยแป๊บเดียวมันจะแห้งเลยสำหรับแบรนด์ Chervò ทั้งชายและหญิงนะคะป้องกันรังสีทั้ง UVA และ UVB นะคะด้วยตัวกรองไทเทเนียมเขามีตัวกรองไทเทเนียมในเสื้อผ้าด้วยนะคะรู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่ล้ำมากเขามีตัวกรองไทเทเนียมในเสื้อผ้าที่ป้องกันทั้งรังสี UVA และ UVB นะคะสำหรับ Chervò เสื้อผ้าเป็น Windlock นะคะป้องกันลมและความหนาวเย็นซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยร้อนแต่กันลมและระบายอากาศได้ดีนั่นหมายความว่าเสื้อหนึ่งตัวทั้งระบายอากาศได้ดี กันหนาวและทำให้ไม่ร้อนในเวลาเดียวกันเพราะระบายอากาศได้ดีเนาะและเขาให้อิสระในการเคลื่อนไหวสูงมากนะคะอย่างที่แอนแจ้งไปว่าสัมผัสแรกที่แอนได้อะคือความยืดหยุ่นมันยืดหยุ่นมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่จับแค่นี้คือรู้ละว่ามันยืดหยุ่นมองด้วยตายังรู้เลยว่ามันยืดหยุ่นมากนะคะมันดูเหมือนผ้าโปโลปกติแต่ผ้าเขายืดหยุ่นมากๆเพราะฉะนั้นเวลาใส่แล้วเวลาสวิงเนี่ย จะไม่มีปัญหาติดพุงติดเพิงแน่นอนเพราะเขาทำไว้ดีมากเนาะผ้าเขามีความยืดหยุ่น ทั้งในแนวตั้งและในแนวนอน งงไหมยืดหยุ่นสองทาง ผ้าผลิตจากเส้นใยอิลาสตินนะคะ ขั้นสูง ฟังแล้วเวอร์ไหม ออกแบบมาเพื่อให้พอดีตัว และรับประกันว่าเราจะมีอิสระในการเคลื่อนไหวอย่างแท้จริง ที่สำคัญนะ ตัวนี้เขารักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะข้อนี้ชอบมาก เขาใช้เส้นใย ที่ผลิตโดยใช้เทคนิคจำกัดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นจะกระทบสิ่งแวดล้อมน้อยมาก โดยปกติแล้วเราผลิตเสื้อผ้าเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ แต่ตัวนี้เขาคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้นการผลิตเสื้อผ้าของ Chervò เขาจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยมากๆนะคะ ใครเป็นสายรักสิ่งแวดล้อม Chervò ก็เหมาะ เสื้อผ้าเนี่ยเขาบุด้วยขนอ่อนสังเคราะห์ อาจจะเป็นบางตัวนะ ไม่ใช่ทุกตัวนะคะ ที่จะบุขนอ่อนสังเคราะห์นะ อันนี้พูดภาพรวมเนาะ ทำให้มีความนุ่มลื่นสวมใส่สบาย คล้ายกับขนอ่อนของห่านจริงๆ สบายผ้าดีมากอันเนี้ยเป็นเทคโนโลยีเลเซอร์เทคช่วยให้สามารถประกอบส่วนประกอบของเสื้อผ้าได้แม่นยำสูงสุด โดยที่ไม่ต้องเย็บในบางจุด ส่วนใหญ่ก็จะต้องเย็บแหละ แต่ว่าในบางจุดเคลือบด้วยนาโนเทคโนโลยี ทำให้เสื้อผ้าป้องกันแบคทีเรียได้ด้วยนะหมายความว่าเราไม่ต้องซักเลยไหมหรือยังไง <laughs> ไม่ใช่ต้องซัก เพียงแต่ว่าเขาช่วยป้องกันยับยั้งการเกิดแบคทีเรียจำกัดความชื้นและแห้งเร็ว ซึ่งเป็นข้อดีมากๆ แบคทีเรียทำให้เกิดอะไรคะกลิ่นตัว เวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วเกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นตัวกลิ่นเต่านั่นเกิดจากแบคทีเรีย ซึ่งตัวนี้ จะช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นกลิ่นเต่าจะน้อยกว่าเสื้อผ้าตัวอื่นไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีเลยนะ อาจจะมีบ้าง แต่กลิ่นมันจะน้อยมากเพราะมันยับยั้งการเกิดแบคทีเรียนะคะสำหรับเสื้อผ้าของ Chervò ใครที่รู้สึกว่าการใส่เสื้อผ้าที่เป็นผ้ากีฬาแบบนี้หลายๆ คนจะรู้สึกเลยว่าพอเราเหงื่อออกปั๊บผ้าแบบนี้ทำให้เรามีกลิ่นตัวมีกลิ่นเต่า แต่ Chervò แก้ปัญหานั้นด้วยการทำผ้าที่มีเทคโนโลยีลดการสะสมของแบคทีเรีย นึกว่าผงซักฟอก แต่มันคือเสื้อผ้านะคะเขาป้องกันแบคทีเรียได้ดีมาก เพราะฉะนั้นกลิ่นตัวกลิ่นเต่าจะน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆ ผสมผสานด้วยเส้นใยโพลีโพรพิลีนและโพลีเอไมด์ วิทยาศาสตร์เวอร์โพลีโพรพิลีนและโพลีเอไมด์นะคะ ทำให้เบา แข็งแรงและเขาเน้นย้ำเรื่องการป้องกันแบคทีเรียและแห้งเร็วนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะคะ กระเป๋ามีแผ่นไมโครไฟเบอร์สำหรับทำความสะอาดและเช็ดมือให้แห้งด้วย เก๋ไหม ตัวไหนที่มีกระเป๋าเสื้ออ่ะแต่รุ่นนี้ไม่มี แต่บางรุ่นในอนาคตอาจจะเข้ามาพูดให้ฟังเลย เอามือล้วงเข้าไปปั๊บมือแห้งเลยนะคะ มือแห้งเลย เช็ดมือได้เลยในกระเป๋าเสื้อ เวลาไปจับกงจับกิ๊บเนี่ยจะมี ความ perfect มากยิ่งขึ้น นี่คือเทคโนโลยีทั้งหมดที่แอนพูดมาของเสื้อผ้าที่อยู่ด้านหลังแอนนะคะ แบรนด์ Chervò